รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับกับผม Mr. PK ในรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลา 18:30 น.ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและก็ ICT นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับแน่นอนครับ EP นี้นะครับ วันจันทร์นี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ การ1วัน1เคล็ดลับประจำสัปดาห์นี้ผมพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ในเรื่องของตัว Kyocera นะครับโมเดลก็คือ P4140 dn นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโมเดลล่าสุดของตัว Kyocera นะครับ ก็มันจะคล้ายๆกันกับเจ้าตัวเครื่องถ่ายเอกสาร โดยตัวใหญ่นะครับ แต่วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหา ก็คือกระดาษติดนะครับทำไมจะแก้ไขปัญหายังไง แล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรถึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
Let's go.
อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูปัญหามันก่อนนะครับ ก็คือสั่งปริ้น นะครับ สั่งปริ้น ปึ๊บ โอเคนะครับ เมื่อเราสั่งปริ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่ครับ ปัญหาตัวนี้เลยนะครับ ที่บอกว่า มีกระดาษติดในตัวเครื่องหลักนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปที่วิธีใช้นะครับ บอกว่าให้เปิดฝาครอบด้านบนชุด Develop จะดึงออกมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ดึงตัวนี้ออกมา ครับทุกท่านก็จะเห็นว่ากระดาษมันติดอยู่ตรงนี้ นะครับ ในกรณีนี้นี่คือ เราเอากระดาษนะครับออกนะครับ โดยการดึงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ อย่าให้มันขาดนะ นี่นะครับ ส่วนตัวที่เราพิมพ์ออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านสังเกตดูนะครับ ก็คือผมตั้งเป็นการพิมพ์แบบแนวตั้งนะครับ แต่มันออกมาเป็นแนวนอนนะครับ แน่นอนครับ หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วเราก็เอากลับขึ้นไปเข้าไป ปิดปึ๊บ แล้วก็ปิดไว้ นะครับทีนี้นะครับเปิดฝาครอบด้านบนนะครับกดลง เนี่ย อันนี้ก็คือ ไม่มีกระดาษติดแล้วนะครับไม่มีกระดาษติดอะไรแล้ว ทีนี้เขาก็บอกว่าวิธีใช้ เปิดฝาครอบด้านหลังและนำกระดาษที่ติดออก เปิดฝาครอบนะครับตรงนี้ มันไม่มีกระดาษนะครับไม่มีกระดาษเลย ปึ๊บ เราปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราถอดฝาออกมา ถอดฝาออกมาเลยนะครับ แล้วทำการนะครับ สลับนะครับด้านที่เป็นแนวตั้งให้กลายเป็นแนวนอน ปึ๊บ แบบนี้ <coughs> เนี่ยครับให้เราใส่แบบนี้แทนนะครับ แล้วทำการ ดึงตัวนี้เข้ามานะครับปิดฝาเข้าเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ทำการเสียบเข้าไป อันนี้คือเป็นการวิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง หน้าจอขึ้น รอสักครู่เมื่อพิมพ์ถูกติดตั้งแล้วนะครับตกลง นี่คือสถานะพร้อมใช้นะครับทีนี้เราก็มาสั่งปริ้นใหม่ พิมพ์ โอเค ปึ๊บ โอเคนะครับนี่คือวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้กระดาษมันออกมาจากตัวเครื่องนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้โดยตนเองนะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่ ใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับแต่อยากใช้ A3 ต้องทำยังไงนะครับก่อนอื่นก็ถอดออกมาอีกเหมือนเดิม ถอดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดฝา นะครับพยายามวางตรงนี้ให้ดูคล้ายๆกับแบบให้มันยาวนะครับแล้วทีนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มพุชเนี่ยนะครับ ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นแล้วก็ดันฝาออกไปด้านหลังนะครับ นะครับ ดันไปให้สุดเลยนะครับ เนี่ยครับดันฝาออกไปด้านหลังนะครับ เมื่อดันสุดแล้วนะครับตัวนี้ก็จะ เลื่อนลงมาให้สุดเหมือนกันนะครับแล้วก็เอากระดาษ A3 เข้า นะครับกระดาษ A3 เนี่ยจะใส่ได้เฉพาะแนวตั้งเท่านั้นนะครับจะใส่เป็นแบบแนวนอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะของเจ้าตัวถาดนะครับและตัวกระดาษเนี่ยจะเท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ ล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิด สอดเข้าไป นี่ครับสอดเข้าไป นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันถาดยาวเนี่ยที่มันโผล่ไปด้านหลังเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวไปดูทีหลัง นะครับต่อเข้าไปแล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนเจ้าตัวข้างหน้าตรงนี้นะครับ ให้เป็น A3 เหมือนเดิม นะครับ เพื่อจะให้ตัวเซนเซอร์นะครับของตัวการใช้งานตรงนี้นะครับ ไปสั่งกับตัวที่อยู่ด้านในของกระดาษนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังที่มันโผล่ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการปิดโดยการใช้ฝาตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็นการ เขาเรียกว่าเปลี่ยนฟังก์ชันได้อย่างลงตัวนะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้น นะครับ การปริ้นงานหรือว่าการเปลี่ยน กระดาษนะครับ ที่จะใช้งานเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหม คือโหมดอะที่เราเปลี่ยนอะ โหมดที่เราเปลี่ยนมันจะมาขึ้นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็น A4 ตรงนี้ก็จะเป็น A4 นะครับ คือเซ็นเซอร์มันจะออกมาแสดงผลที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ให้เรารู้ว่าตอนนี้อ๋อเราตอนใช้กระดาษอะไรอยู่ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันตัวไหนอยู่นะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ปัญหาเบื้องต้นการใช้นะครับ เครื่องปริ้นนะครับ เลเซอร์นะครับแบบ Kyocera นะครับ ใน EcoSys นะครับ P4140DN นะครับ การใช้ฟังก์ชันนะครับ กระดาษ A4 แบบไหนที่ หรือวิธีการแก้ไขปัญหากระดาษติดนะครับ ที่ทุกท่านหลาย ๆ ท่านที่ผมมั่นใจว่าใครที่เคยใช้เครื่องปริ้นรุ่นนี้นะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของกระดาษติด เพราะว่าเราใส่กระดาษไม่ถูกวิธีนั่นเองนะ โอเคครับ ก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ
ยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับ ด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ครับนะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับ จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไร จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.